สวัสดีค่ะ เพื่อนๆ ที่น่ารักทุกทุกท่านนะคะ ตอนนี้พี่ก็ได้ซักผ้าเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็บ้านมันก็มีอยู่แค่นี้เนาะ บริเวณ พี่จะพาไปดูเมื่อซักเสร็จแล้วนี่พี่จะเอาไปตากที่ไหน ในเมื่อข้างนอกมันเป็นน้ำแข็งเนาะ แล้วผ้านี่มันจะแห้งได้ยังไง นี่ค่ะ ทุกคน ตากตรงนี้เลยค่ะ นี่ ตรงที่ความร้อนนี่แหละ นี่ค่ะ แอร์ความร้อนออกมา เสื้อผ้าก็ตากตรงนี้ โทรทัศน์ก็อยู่ตรงนี้ค่ะ ที่นั่งดูโทรทัศน์ก็ตรงนี้ค่ะ ดูไว้นะคะทุกคน ว่าประเทศเดนมาร์กนี่ เขาอยู่กันยังไง อยู่แบบแคบๆ กะทัดรัดนี่เลยค่ะ แต่บ้านพี่นี่ก็ถือว่าใหญ่แล้วนะคะ นี่ ถือว่าบริเวณบ้านพี่นี่ใหญ่กว่าอื่นนะคะ บางคนนี่อยู่บ้านเช่านะคะ แทบไม่มีที่จะเดินเลยค่ะทุกคน แต่เวลาเขาถ่ายรูปหรืออะไรเนี่ย ถ่ายกล้องวิดีโออะไรเงี้ย เพราะว่าเวลากล้องมันหันไปนี่เห็นไหมคะ มันหันไปอย่างนี้นี่ มันจะดูกว้างค่ะทุกคน เดี๋ยวพี่จะถอยให้ดูนะ นี่ นี่ค่ะ มันก็เป็นที่แคบๆ นะคะ ห้องหนึ่งเนี่ย เนี่ยห้องนี่ก็คือห้องรับแขกค่ะ แต่เมื่อก่อนนี้โต๊ะอันนี้ก็ไม่มีนะคะ พอดีเพื่อนเขาบริจาคมา ถ้าเพื่อนไม่บริจาคมา ตรงนี้ก็จะกว้างหน่อยค่ะ เพราะว่าจะเดินได้ เมื่อก่อนที่พี่มาอยู่ใหม่ๆ แฟนพี่ไม่มีตรงนี้นะคะ ตรงนี้จะโล่งเลยค่ะ แล้วก็จะมีโต๊ะนั่งผิงไฟ เก้าอี้นั่งผิงไฟอยู่สองตัว แต่เพื่อนเขาจะเอาทิ้งแล้วเขาย้ายบ้านจากบ้านใหญ่ไปอยู่บ้านเล็กอะทุกคน เขาก็เลยเอาโต๊ะอันนี้ไปไม่ได้ โต๊ะอันนี้มันจะขยายออกได้นะคะ เนี่ยขยายออก ดึงตรงนี้ออกมานะคะ มันก็จะขยายออกเป็นในแปดที่นั่งเลยค่ะทุกคน มันก็เลยทำให้บ้านแคบ จะทิ้งก็ไม่ได้ ก็เสียดายอีกเนาะ แฟนพี่ชอบสะสมของเก่า แล้วก็นี่ค่ะ ตอนแรกตรงนี้ก็ไม่มีนะคะ นี่ เราจะมีแค่โซฟาอันนี้นะคะ เมื่อก่อน แต่มันเป็นสีน้ำตาล อันนี้คือชุดใหม่ค่ะ พี่ลงทุนซื้อเองนี่ เพราะพี่ไม่อยากจะให้มันเปื้อน พี่ก็เลยเอานี้มารองใส่ มันจะเป็นผ้านี้ค่ะทุกคน เพราะเดี๋ยวลูกพี่กินขนมกินอะไรแล้วมันจะตกเข้าไปในใยผ้าค่ะทุกคน มันก็ทำให้เราดูดฝุ่นยากเนาะ ถ้ามันตกในอันนี้เราก็เอานี้ไปซักได้เนาะ ซักแบบสบายๆ แล้วก็อันนี้เราก็ดูดฝุ่นได้ มันก็ฝุ่นก็ไม่ได้เยอะเหมือนที่เราไม่ปูอะไรเลยเนาะ ถ้าเขากินขนมเนี่ย ขนมคอกเค้กเขาเนี่ย มันจะหล่นเข้าไปในนี้เลยค่ะทุกคน พี่ก็เลยเอาอันนี้มาปู นี่ค่ะ ดู แคบๆ เองค่ะทุกคน และนี่เดี๋ยวแฟนพี่ก็จะมาแล้ว เมื่อกี้โทรว่าจะมาแล้ว มาก็จะขยับตรงนี้หน่อยหนึ่ง แต่เขานั่งตรงนี้ค่ะทุกคน มันก็พอดีที่จะมองโทรทัศน์ได้ เพราะว่าเขาชอบดูข่าวเนาะ แต่เสื้อผ้าก็ตากตรงนี้ค่ะ ถ้าเราไม่อบนะคะ แต่ส่วนมากถ้าเป็นผ้านี้ พี่จะไม่ค่อยอบค่ะ พี่จะอบเป็นพวกผ้าห่ม ผ้าขนหนู ผ้าสีขาวนี่พี่จะอบค่ะ แต่ผ้านี้พี่จะไม่ค่อยอบ พี่ก็เลยให้มันตากให้มันได้รับอันอะไรอยู่งี้ก่อนนะคะ ให้มันเป็นเหมือนอากาศช่วยนะคะ แต่ว่าไม่ได้ใส่ไอ้น้ำยาปรับผ้านุ่มนะคะ เพราะว่าแฟนพี่นี่เขาจะหายใจไม่ออกนะคะ นี่ดูชีวิตของคนเดนมาร์กก็จะอยู่แบบกระทัดรัดแบบนี้ค่ะ นกน้อยทำรังแต่พอตัว โอเคค่ะ คลิปนี้พี่ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ แค่คลิปสั้นๆ ให้ทุกคนได้เห็นว่าอยู่ยังไงที่คนที่เดนมาร์กมันคับแคบขนาดไหนนะคะ ขอบคุณค่ะที่ติดตามคลิป ขอให้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้พี่ด้วยนะคะ แล้วก็กดแจ้งเตือนให้พี่ด้วย ติดตามพี่ให้ครบ 100 ผู้ติดตามนะคะ พี่จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไป คลิปนี้ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ